ชวนชม บี เอ็ม Series ห้า นะครับ ห้าสองห้า ไอ นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันเก้า นะครับ รถซื้อสดมาเลยนะครับ มือเดียวสภาพสวยๆนะครับ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นเบนซินนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ดูแลสภาพมาดีเช็คศูนย์ตรงเป๊ะนะครับ ใครที่สนใจและชอบ บี เอ็ม นะครับ ซีรีส์ ห้า มาแล้วครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ เป็น อี หกสิบ นะครับสำหรับคันนี้ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ ผ่อนได้นะครับ คันนี้ หกพัน ปลายๆนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเป็น Memory Set นะครับ รถสวยมากๆนะครับ ดูสภาพภายในนะครับ ดูแลมาดีสุดๆเลยครับ ตกแต่งลายไม้สวยหรูดูดีกว้างขวางนั่งสบาย สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ มีม่านข้างนะครับ คันนี้รถสวยครับ ได้หรูหราดูดีมีระดับสำหรับ บี เอ็ม ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบนะครับ ดูแลศูนย์ดีมากๆนะครับ ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะเลยครับ และไมล์ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ชมรูปด้านท้ายคลิปนี่เลยนะครับ มีรูปนะครับ สนใจนะครับ ชมเช็คทดลองขับนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย เบนซิน อัตราการกินน้ำมันโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ สิบถึงสิบสอง กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับจังหวะการขับขี่ของแต่ละท่านนะครับ ดูสภาพภายในนะครับ สวยหรูดูดี มีม่านหลังไฟฟ้า มีม่านข้างนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆเลย สวยมากๆนะครับสำหรับภายในใครที่ชอบยุโรปนะครับ มาแล้วครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับของ บี เอ็ม นะครับ ทั้งอู่และอะไหล่ข้างนอกก็มีนะครับ ศูนย์ก็มีนะครับ ก็ถ้าคนชอบก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าใครสนใจและชอบอยู่แล้วก็จัดไปได้เลยครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ หาเอาไปใช้งานมาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับได้เลย รถสวยสภาพดีสุดๆนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์ก็ไม่เยอะนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ กับปี สองพันเก้า นะครับ บี เอ็ม Series ห้า ห้าสองห้า ไอ อี หกสิบ นะครับ นี่เลยครับ ยุโรปมาแล้วครับ ฝั่งยุโรปจัดมานำเสนอให้กับสมาชิกที่ชอบนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ขับใกล้ไกลสบายใจแน่นอน เพราะว่ารถคันนี้ดูแลศูนย์ และก็ซื้อสดมาด้วยนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบรูปมีนะครับ ดูกันต่อได้เลย จะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับความชอบ และความพร้อมของสมาชิกนะครับสำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอคัดรถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ